สวัสดีค่ะ พบกับ GMR ไก่และ GMR มิวนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสมัครอีเมลของ Gmail กันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆเข้าไปที่ Google Chrome ก่อนเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นพิมพ์คำว่า gmail.com ค่ะ เสร็จแล้วเมื่อเข้าหน้าต่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆไปที่สร้างบัญชีค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วมาถึงหน้าสร้างบัญชีนะคะ เขาจะให้เราพิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะของเราเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ อันนี้เราพิมพ์เป็นภาษาไทยค่ะ จากนั้นเลือกชื่อผู้ใช้นะคะ ให้เพื่อนๆพิมพ์นำหน้าคำว่า GMR ก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยชื่อของเราค่ะ เสร็จแล้วสร้างรหัสผ่านค่ะ ให้เพื่อนๆพิมพ์อย่างน้อย 8 อักขระนะคะ ค่ะ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านของเราอีกครั้ง เสร็จแล้วก็พิมพ์วันเดือนปีเกิดของเราลงไปค่ะ ตัวปีนี้เป็นปีคศนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ไปเลือกเพศเลยค่ะ ค่ะ ไปที่โทรศัพท์มือถือค่ะ ให้เพื่อนๆพิมพ์เบอร์มือถือของเราลงไปค่ะ โดยตัดศูนย์ข้างหน้าออก1ตัวนะคะ เสร็จแล้วก็ต่อไปเลยค่ะ ที่อยู่อีเมลนี้เพื่อนๆไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่พิสูจน์ว่าคุณไม่ใช่หุ่นยนต์ติ๊กข้ามเลยค่ะ ตำแหน่งที่อยู่นะคะ จะแจ้งว่าตอนนี้เราอยู่ประเทศไทยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็กดยอมรับค่ะ แล้วก็ไปขั้นตอนถัดไปเลยค่ะ ค่ะ ยืนยันบัญชีของคุณนะคะ จะมีหมายเลขโทรศัพท์ของเราที่แจ้งไว้ค่ะ แล้วก็ให้ส่งข้อความไปหาเราที่ SMS หรือว่าโทรกลับนะคะ ตัวนี้เราเลือก SMS ค่ะ แล้วกดทำต่อได้เลยค่ะ เพื่อนๆรอสักครู่นะคะ จะมีรหัสผ่านยืนยันของเราส่งไปที่โทรศัพท์มือถือนะคะ ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ ค่ะ หากไม่ได้นะคะ ให้เพื่อนๆลองอีกครั้งค่ะ ตอนนี้รหัสผ่านของเรามาแล้วค่ะ มี 6 หลักนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วกดทำต่อได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่อีเมลของเรานะคะ กดเข้าสู่อีเมลได้เลยค่ะ หน้านี้จะเป็นวิธีการเขาจะแนะนำ Gmail ให้เราทราบนะคะ เราก็กดถัดไปนะคะ แล้วก็ถัดไปค่ะ เสร็จแล้วก็ถัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ Gmail ของเราก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ไปที่ Gmail กันได้เลย ค่ะ เราก็จะเข้าเป็นหน้าต่างนี้นะคะ ด้านขวานะคะ ด้านขวามือจะมีวงกลมเล็กๆค่ะ ตัวนี้นะคะให้เราเพิ่มรูปโปรไฟล์ของเราลงไปนะคะ เพื่อนๆก็กดเปลี่ยนนะค่ะ จากนั้นก็อัปโหลดภาพถ่ายของเราลงไปค่ะ ตอนนี้เราเลือกภาพสวยๆของเรานะคะ ค่ะ แล้วก็กดเปิดนะคะ เสร็จแล้วก็ปรับตำแหน่งให้ชัดๆนะคะ แล้วก็เลือกเป็นตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราได้บัญชี อีเมลของเราเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ